เย็นไว้กินได้หลายวันนะคะ ถ้าถ้าใครชอบเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดเพิ่นมักดอกออกสีขมๆไหนอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็ดออกพี่น้อง อันไหนที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เด็ดออกเลือกเอาละพี่น้อง เกสรเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เนี่ยแบบนี้ไม่เอานะคะมาเลือกเอาพี่น้องก็ไม่ได้เอาเบิร์สุดอกดอกพี่น้องฝาก เก็บดอกแคมาฝาก ก็เลยสิมาทำการเอาเกสรเพิ่นออกเพราะว่าเกสรน่ะจะขมพี่น้อง เกสรเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เนี่ยแบบนี้ไม่เอานะคะมาเลือกเอาพี่น้องก็ไม่ได้เอาเบิร์สุดอกดอกพี่น้องอันมันก็ไม่ค่อยมีนะคะบ่ได้ไปเก็บเนาะพี่น้อง เป็นแบบมันก็ไม่ค่อยมีนะคะบ่ได้ไปเก็บเนาะพี่น้อง เป็นแบบหมูสับนะคะเอาห่อ ยายลำดวนได้ดอกแค่มาแล้วเนาะค่ะขอบคุณเด้อเนาะค่ะเพิ่นเอามาแค่ เมื่อเช้านี่มันก็งามอยู่เด้พี่น้อง เมื่อเช้าก็สวยอยู่นะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อ เห็นไหมคะ กินผัก ปลอดสารพิษบ้านเราเนาะค่ะเนาะ เย็นไว้กินได้หลายวันนะคะ ถ้าถ้าใครชอบเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดเพิ่นมักดอกออกสีขมๆฝาก เก็บดอกแคมาฝาก ก็เลยสิมาทำการเอาเกสรเพิ่นออกเพราะว่าเกสรน่ะจะขมพี่น้องถ้าจะแบ่งให้จักหน่อยหวานเป็นลมขมเป็นยา เอาจังสี่ออกพี่น้องเกสรเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เนี่ยแบบนี้ไม่เอานะคะมาเลือกเอาพี่น้องก็ไม่ได้เอาเบิร์สุดอกดอกพี่น้องอัน กินเป็ดเกสรเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เนี่ยแบบนี้ไม่เอานะคะมาเลือกเอาพี่น้องก็ไม่ได้เอาเบิร์สุดอกดอกพี่น้องอันเอามาพึ่งไว้ใส่กระด้งตอนเอามาน่ะมันเปียกพี่น้องเปียกน้ำยายก็สิพึ่งใส่กระด้งไว้เนาะค่ะกินเป็นบ่ มาปลอดสารพิษได้พี่น้องปองปายนี่ เยอะไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะดอกแคสวยๆค่ะรับไหมหมูสับนะคะเอาห่อ ยายลำดวนได้ดอกแคมาแล้วเนาะค่ะขอบคุณเด้อเนาะค่ะเพิ่นเอามาไหนอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็ดออกพี่น้อง อันไหนที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เด็ดออกเลือกเอาละพี่น้อง มันก็ไม่ค่อยมีนะคะบ่ได้ไปเก็บเนาะพี่น้อง เป็นแบบแต่ก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะ จะพามาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แบออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาอันนี้มันออก พี่น้องจ้า เบิ่ง เพิ่นเอาดอกแคมาฝากพี่น้อง ดอกแคปลอดสารพิษได้พี่น้องปองปายนี่ เยอะไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะ ดอกแคสวยๆค่ะ รับไหมมันก็ไม่ค่อยมีนะคะบ่ได้ไปเก็บเนาะพี่น้อง เป็นแบบ พี่น้องจ้า เบิ่ง เพิ่นเอาดอกแคมาฝากพี่น้อง ดอกแค แกงแกงใส่อะไรก็ได้เนาะค่ะเนาะ ซื้อหมูมาพี่น้องหมูสับ เกสรจะขมเนาะค่ะเนาะ แต่ก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะ จะพามาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แบออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาอันนี้มันออกเนาะค่ะเห็นหลายๆแบบนี้ไม่ได้เยอะนะคะได้นิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มาไล่เอาเกสรทิ้งเนาะค่ะเนาะ น้องจ้า เบิ่ง เพิ่นเอาดอกแคมาฝากพี่น้อง ดอกแคเนาะค่ะเห็นหลายๆแบบนี้ไม่ได้เยอะนะคะได้นิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มาไล่เอาเกสรทิ้งเนาะค่ะเนาะ กินเปียกน้อยหวานเป็นลมขมเป็นยา เอาจังสีออกพี่น้อง อันหลายๆจังสี หลายๆจังสีพี่น้องเวลาลวกแล้วบ่ได้หลายเด้ค่ะเวลายุบลงจะไม่ได้เยอะไหนอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็ดออกพี่น้อง อันไหนที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เด็ดออกเลือกเอาละพี่น้อง ขมนิดๆเนาะค่ะเนาะ ลวกหลักลวกดีๆพี่น้องแล้วก็ปั้นปั้นน้ำออกปั้นน้ำขมเพิ่นออกก็ใส่ตู้ไหนอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็ดออกพี่น้อง อันไหนที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เด็ดออกเลือกเอาละพี่น้อง มันก็ไม่ค่อยมีนะคะบ่ได้ไปเก็บเนาะพี่น้อง เป็นแบบ อันหลายๆจังสี หลายๆจังสีพี่น้องเวลาลวกแล้วบ่ได้หลายเด้ค่ะเวลายุบลงจะไม่ได้เยอะอันไผกินเป็นเนาะค่ะเนาะ กินดอกแคเป็นไหมคะ จะออกรสชาติจะออกขมๆปาก เก็บดอกแคมาฝาก ก็เลยสิมาทำการเอาเกสรเพิ่นออกเพราะว่าเกสรน่ะจะขมพี่น้อง อันหลายๆจังสี หลายๆจังสีพี่น้องเวลาลวกแล้วบ่ได้หลายเด้ค่ะเวลายุบลงจะไม่ได้เยอะอันไผกินเป็นเนาะค่ะเนาะ กินดอกแคเป็นไหมคะ จะออกรสชาติจะออกขมๆเออเนาะค่ะเห็นหลายๆแบบนี้ไม่ได้เยอะนะคะได้นิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มาไล่เอาเกสรทิ้งเนาะค่ะเนาะ แค่ เมื่อเช้านี่มันก็งามอยู่เด้พี่น้อง เมื่อเช้าก็สวยอยู่นะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งเด้อ อันไผกินเป็นเนาะค่ะเนาะ กินดอกแคเป็นไหมคะ จะออกรสชาติจะออกขมๆ อันหลายๆจังสี หลายๆจังสีพี่น้องเวลาลวกแล้วบ่ได้หลายเด้ค่ะเวลายุบลงจะไม่ได้เยอะ เกสรเพิ่นบ่เอาพี่น้อง เนี่ยแบบนี้ไม่เอานะคะมาเลือกเอาพี่น้องก็บ่ได้เอาเบิดสุดอกดอกพี่น้องอันปลอดสารพิษได้พี่น้องปองปายนี่ เยอะไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะดอกแคสวยๆค่ะรับไหมคะ แกงแกงใส่อะไรก็ได้เนาะค่ะเนาะ ซื้อหมูมาพี่น้องหมูสับแต่ก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะ จะพามาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง แบออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาอันนี้มันออก กินเปรี้ยวเนาะค่ะเห็นหลายๆแบบนี้ไม่ได้เยอะนะคะได้นิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มาไล่เอาเกสรทิ้งเนาะค่ะเนาะ อันไผกินเป็นเนาะค่ะเนาะ กินดอกแคเป็นไหมคะ จะออกรสชาติจะออกขมๆหมูสับนะคะเอาห่อ ยายลำดวนได้ดอกแคมาแล้วเนาะค่ะขอบคุณเด้อเนาะค่ะเพิ่นเอามามันก็ไม่ค่อยมีนะคะบ่ได้ไปเก็บเนาะพี่น้อง เป็นแบบเย็นไว้กินได้หลายวันนะคะ ถ้าถ้าใครชอบเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดเพิ่นมักดอกออกสีขมๆปาก เก็บดอกแคมาฝาก ก็เลยสิมาทำการเอาเกสรเพิ่นออกเพราะว่าเกสรน่ะจะขมพี่น้องปลอดสารพิษได้พี่น้องปองปายนี่ เยอะไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะดอกแคสวยๆค่ะรับไหมปลอดสารพิษได้พี่น้องปองปายนี่ เยอะไหมคะ เยอะแยะเลยค่ะดอกแคสวยๆค่ะรับไหมไหนอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็ดออกพี่น้อง อันไหนที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เด็ดออกเลือกเอาแล้วพี่น้องจากหน่อยบานเป็นลมขมเป็นยา เอาจังสี่ออกพี่น้องอันไผกินเป็นเนาะค่ะเนาะ กินดอกแคเป็นไหมคะ จะออกรสชาติจะออกขมๆแต่ก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะ จะพามาเห็ดแบบนี้พี่น้อง แบออกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาอันนี้มันออกไหนอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็ดออกพี่น้อง อันไหนที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เด็ดออกเลือกเอาละพี่น้องเออเนาะค่ะเห็นหลายๆแบบนี้ไม่ได้เยอะนะคะได้นิดเดียวเนาะค่ะเนาะ แม่ลำดวนก็มาไล่เอาเกสรทิ้งเนาะค่ะเนาะ อันหลายๆจังสี หลายๆจังสีพี่น้องเวลาลวกแล้วบ่ได้หลายเด้ค่ะเวลายุบลงจะไม่ได้เยอะไหนอันไหนมันไม่ค่อยสวยก็ไม่เอาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เด็ดออกพี่น้อง อันไหนที่ไม่ค่อยสวยแล้วก็เด็ดออกเลือกเอาละพี่น้อง นี่